เปิดคลิปมาก็หอมนัวปลาร้ามาเลย อาทิตย์หนึ่งมี 7 วันกินปลาร้าไปแล้วทั้ง 7 วัน ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนู กุ้งสดน้ำปลาร้าพร้อมเทคนิคล้างกุ้งให้กุ้งสดกรอบเด้งไม่คาว ใส่น้ำปลาร้านัวๆเผ็ดแซ่บลงตัว ใส่เม็ดกระถินเยอะๆแค่พูดก็น้ำลายไหลแล้ว ถูกใจคนชอบกินปลาร้าแน่นอน วิธีการทำก็ง่ายมาก อย่ารอช้าค่ะ ตามเจมาจดสูตรกันโลด ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมกุ้งกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันดึงเส้นกลางหลังกุ้ง หรือขี้กุ้งออก แนะนำให้เอาออกให้หมดนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้กุ้งจะขมเอาได้ เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปล้างค่ะ น้ำแรกเราจะล้างด้วยน้ำเปล่าตามปกติก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลย เทน้ำทิ้งให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปขยำคลุกเคล้าเพื่อลดความคาวค่ะ แล้วน้ำที่2จะล้างด้วยโซดา แต่ต้องเป็นโซดาที่เย็นจัดนะคะ หรือถ้าใครแช่เย็นไม่ทัน จะใส่น้ำแข็งแทนก็ได้ค่ะ ขยำคลุกเคล้าให้ทั่วๆ เอาให้สะอาดสะอาดเลย เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ เทคนิคนี้จะช่วยให้กุ้งสดกรอบเด้งกรุบ สู้ฟันสุดๆ เอาเทคนิคไปใช้กับเมนูอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆกันต่อเลยค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปโขลกในครกตำให้แตกพอหยาบ ตามด้วยพริกจินดาแดงตำรวมกันให้แซ่บๆไปเลย กลัวเผ็ดไม่พอก็ใส่พริกขี้หนูลงไปอีกค่ะ เผ็ดๆแบบนี้แหละ เอาให้น้ำหูน้ำตาไหลกันไปเลย ตามด้วยกระเทียม ใส่ไปประมาณ 2-3 กลีบนะคะ หั่นมะนาวลงไปเป็นซีกๆ ใครชอบเปรี้ยวๆก็ใส่ไปเยอะๆ ตำให้พอเข้ากัน เพิ่มรสหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าว ใส่ตามความชอบได้เลยค่ะ ตำคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเปียก เพิ่มความอร่อย และที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำปลาร้ายั่วๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยกระเทียมโทนดอง นี่แหละเคล็ดลับความอร่อย คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่หอมแดงลงไปตามความชอบได้เลย คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ใส่กุ้งสดกรอบๆเด้งๆลงไปในครกได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบ พูดเลยว่าถ้าใครได้กินแบบเจ๊มีน้ำลายไหลแน่นอน อยากกินแล้วเนี่ย ปิดท้ายด้วยใส่เม็ดกระถินลงไป ใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน กลิ่นปลาร้านี่ยั่วน้ำลายเจมาก เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วก็ตักใส่ถาดใหญ่ ๆ แล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูกุ้งสดน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆ กุ้งสดกรอบเด้งน้ำปลาร้าหอมๆ รับรองว่าเมนูนี้ถูกใจสายกินเผ็ดสายแซ่บแน่นอน เมนูอร่อยๆแบบนี้ไม่บอกต่อไม่ได้แล้ว เรียกเพื่อนมาแซ่บด้วยกันค่ะสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ